อ่าแล้วแอมแอมเดิมเขามีตัวหนึ่งไม่เอาไปขับแต่แอมไปเลย อะไร แล้วเขาติดไปจากทางไหนนะ เขาติดไปจากทางไหนเนี่ย อะไร สวัสดีนะครับ ครับคันนี้เราพามาชมนะครับเป็น ดี แม็กซ์ สี่ประตูจากกทม นะครับคันนี้เดิมทีทำเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ ทำเครื่องเสียงมาแล้ว นะครับไม่ทราบว่าเป็นสำนักไหนนะครับแต่เป็น เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับเป็น เอ็กซ์ อยู่แล้วของเดิมเป็นสิบนิ้ว เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแอมก็เป็น เอ็กซ์ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือของเดิมที่ลูกค้าใส่มานะครับแล้วก็ตู้เดิมก็เป็นตู้พื้นอยู่แล้วนะครับตู้พื้น อันนี้คือตู้พื้น ก็วันนี้มาติดตั้งใหม่ทั้งชุดเลยนะครับหรือชุดเก่าออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นับหนึ่งกันใหม่ที่สำนัก ks sound นะครับ เริ่มต้นนะครับตัวแรกใช้เป็นสิบสองนิ้ว X นะครับตัวนี้เป็น รุ่น Limited Edition นะครับ สักครู่ เป็น สิบสอง นิ้ว Limited Edition นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจาก X นะครับ รุ่นนี้ มีแค่สำนักเดียวนะครับ K S Sound ที่เดียวนะครับ ที่อื่นไม่มีนะครับ ที่อื่นไม่มี นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เป็นรุ่นพิเศษ แล้วก็เลือกใช้ Power Amp รุ่นใหญ่นะครับ จาก ดี สิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ หนึ่งพันสองร้อยจุดสี่ นะครับ แล้วก็ Power Amp ขับซับนะครับ เป็น หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ดี นะครับ จาก X นะครับ เสียงแหลมเป็น Orion นะครับ สามห้าศูนย์ Neodymium นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ คู่หนึ่งอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เฉพาะเสียงแหลมนะครับ ปรี ฟักออดิโอนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ลำโพงคู่หน้านะครับ เลือกใช้เป็น Orion รุ่นใหญ่นะครับ โครงหล่อ นะครับ ไว้คอยสองนิ้วใหญ่มากนะครับ ความดังกว่า รุ่นเล็กค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ รับผิดชอบย่านกลางต่ำนะครับ เป็นของ ดี เอส สิบแปด นะครับ Pro เอฟ ยู แปดจุดสี่ นะครับ แม่เหล็กโหดๆกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้เครื่องเล่นเดิมนะครับ แต่ใช้ตัวแปลงสัญญาณของ Zapco นะครับ ตัวแปลงสัญญาณคุณภาพสูง อยากให้เครื่องเล่นเดิมนั้นฟังดีกว่าเดิม ต้องใช้ตัวแปลงสัญญาณที่มีคุณภาพสูง นะครับ คันนี้เลือกใช้ Zapco นะครับ ระบบไฟคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เป็นของ b r u d e n นะครับ แล้วก็ใช้คาปา ของ Maxwell นะครับ สายสัญญาณ เลือกใช้สายสัญญาณคุณภาพสูงจาก m b e d นะครับ ชุดเก่าทั้งชุดลูกค้าปลดระวางหมดเลยนะครับ ชุดเก่าก็เป็น Exard อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตู้เปิดนะครับ เปลี่ยนใหม่มาเป็นตู้แบนพาร์ท สิบสอง นิ้วนะครับ ก็มีแดมหลังคาด้วยนะครับ แดมหลังคาไปแล้ว อันนี้ก็แดมประตู ของเดิมไม่ได้แดมประตูมานะครับ แล้วก็สายลำโพงของเก่าเนี่ยเป็นสาย เป็นสายทองแดงปลอมนะครับ เป็นทองแดงปลอม แล้วก็สาย แบตเตอรี่เนี่ยนะครับของเก่าที่ติดตั้งมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นทองแดงปลอม นะครับในเรื่องของฟิวส์เรื่องของอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างเกรดต่ำ นะครับแต่มองดูแล้ว ใช้ ใช้ของแบรนด์ ดีแต่งานติดตั้งนั้นยัง ยังมีจุดที่ save ค่าใช้จ่ายมากเกินไป นะครับสายแบตสายสัญญาณเนี่ยนะครับ save ค่าใช้จ่ายมากเกินไปทำให้ราคาติดตั้งนั้น ถูกจนน่ากลัว นะครับมีหลายท่านมากๆเลยนะครับที่ติดตั้งสินค้า นะครับเลือกใช้แบรนด์ดีแต่ ไปประหยัดเรื่องของคอสการติดตั้ง ไม่ได้แดมประตูมาเลย นะครับ สายไฟเก่าเป็นทองแดงปลอมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวลองมาเทียบกับของเรา ครับด้านนี้ทองแดงแท้ครับด้านนี้ทองแดงปลอม ดูสีได้เลยครับประกายคนละเรื่องเลย ทองแดงปลอมเมตรหนึ่ง สามสี่สิบบาทนะครับทองแดงแท้เมตรหนึ่งสองสามร้อยฉะนั้นราคาของค่าติดตั้งเนี่ยนะครับต่างกันมากนะครับต่างกันมากระบบสายคุณภาพสูงๆเนี่ยเฉพาะแค่ระบบสายอย่างเดียวก็เป็นหมื่นแล้วนะครับเป็นหมื่นแล้วในเรื่องของต้นทุนการติดตั้งเรื่องของ สายไฟต่างๆนะครับก็เป็นหมื่นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสายเกรดต่ำๆเนี่ยต้นทุนในงานติดตั้งก็อาจจะถูกกว่านะครับอาจจะประมาณ สองพัน สามพัน นะครับแค่ระบบสาย ถามมันใช้งานได้ไหมมันก็ พอใช้ได้นะครับแต่ไฟมาไม่เต็มหรอกนะครับเราใช้ไปสักพักนู่นก็ไอ้นู่นพังไอ้นี่พังนู่นพังนี่พังนะครับก็ แล้วก็เสี่ยงต่อการลดไฟไหม้ด้วยนะครับ เสี่ยงมากๆเลยนะครับ ติดตั้งเครื่องเสียงแบรนด์เหมือนแบรนด์เดียวกันเหมือนกันติดตั้งที่อื่นได้ถูกกว่าก็จงพึงระวังไว้เลยนะครับว่า ท่านอาจจะถูกลดคอสบางอย่างลงนะครับ คราวนี้ปลาจีน สวัสดีครับ ถูกกว่าได้อะไรแพงกว่าได้อะไรศึกษากันดีๆนะครับอย่าไปดูอย่าดูแค่สินค้าอย่างเดียวนะครับ อันนี้งานติดตั้ง ชุดชุดฐานฟิลนะครับชุดฟิล นะครับทุกอย่างเนี่ยเราค่อนข้างคัดเกรดมาทำนะครับไม่ใช่ ฟิลอย่างเดียวนี่ก็ไม่ใช่เอาฟิลอะไรมาทำก็ได้นะครับ ไม่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นนาวาร่า อันนี้ก็เป็น คันนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ ครบชุดเลยนะครับเป็นสิบสองนิ้ว จี ที เอ็กซ์ นะครับ จี ที เอ็กซ์ เฟดบัค หกจุดห้า นิ้วนะครับให้เสียงหวานนะครับพุ่งไก่ จี ที เอ็กซ์ หน้าหมวกนะครับให้เสียงกองโทนนะครับกีตาร์เบส คำร้อง ใหญ่หนานะครับ รวมกันน่าฟังมาก คันนี้ก็เป็น ดีแม็ก จากชลบุรีนะครับคันนี้ก็ จี ที เอ็กซ์ ครบชุดเลย สิบสองนิ้ว จี ที เอ็กซ์ นะครับ โอ แอม จี ที เอ็กซ์ รุ่นใหญ่นะครับ สองร้อยจุดสี่ นะครับ คันนี้อัพสเต็ปปรีเป็นของงาน Fact Audio นะครับ pre ตัวนี้ pre pre ตัวนี้สุดยอดแล้วครับในเรื่องของคุณภาพเสียง ใครที่กำลังหา pre คุณภาพสูงเนี่ยนะครับโดยที่ ไม่อยากใช้ pre เยอะๆเนี่ยบางคนหา pre ตัวหนึ่งนะครับ คุมเบสเพราะว่า pre ตัวนั้นเสียงเบสดีแต่เสียงกลางไม่ดีก็ไปหา pre อีกตัวหนึ่งมานะครับมาคุมเสียงกลางนะครับบางทีรถคันหนึ่ง ต้องใช้ pre ถึงสามตัวก็มีนะครับเห็นเยอะเลยครับตามท้องตลาด pre ตัวนี้เด่นเรื่องเบส pre ตัวนี้เด่นเรื่องเสียงกลาง pre ตัวนี้เด่นเรื่องเสียงแหลม บางคันต้องใช้ pre ถึงสามตัว แต่บอกเลยว่าตัวนี้ครับ เด่นทุกด้านนะครับครบถ้วนครบครันในตัวเดียว ข้อเสียของมันมีอย่างเดียวเลยคือราคาแพงนะครับ เจ็ดพัน บาท นะครับ แต่ท่านลองนึกภาพว่าถ้าเกิดท่านไปเอา pre ยี่ห้ออื่นๆตัวหนึ่ง สองพัน สามพัน ท่านต้องใช้ถึงสามตัว ท่านถึงจะได้เสียง ดีเท่าตัวนี้ตัวเดียว นะครับแล้วก็ต้องมายุ่งยากกับการปรับมากมายมหาศาลนะครับเปลืองพื้นที่ติดตั้งอีกต่างหาก ท่านก็จะเปลี่ยนใจเลยว่า รวมเงินมาซื้อตัวเดียวดีกว่าครับคุ้มกว่ากันเยอะ อันนี้เป็นตู้หลังเบาะนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น ไททันนะครับ กระบะแคป คันนี้เป็นตู้พื้นนะครับ จี ที เอ็กซ์ ครบชุดเหมือนกัน อันนี้แดมประตูด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มงานเปิดหน้าดอก คันนี้ใส่ลำโพงประตูสี่บานครบแล้วเหลือ ติดตั้งตู้ซับนะครับ ซับ จี ที เอ็กซ์ กับ X ศาสตร์ต่างกันเยอะไหมครับ sub bass เนี่ยก็บุคลิกเสียงนะครับ ก็รับผิดชอบความถี่ต่ำอยู่แล้วนะครับซึ่งต่างไม่ต่างเนี่ยก็อยู่ที่ power amp ในการเลือกใช้ขับด้วยนะครับ ถ้าใช้ X ศาสตร์ขับ X ศาสตร์แล้วเอา X ศาสตร์มาขับ จี ที เอ็กซ์ ก็ หลับตาฟังน่าจะน่าจะแยกกันไม่ออกนะครับ แยกกันไม่ออก ขึ้นอยู่กับ power amp ที่ใช้ขับด้วยนะครับ อยากเต็มเต็มแล้วก็เลือกใช้ power amp ที่มีคุณภาพสูงๆขึ้นนะครับ สำหรับ power amp ขับซับ อันนี้ นะครับ ฝั่งนี้เรากำลัง เตรียมพื้นที่นะครับ เตรียมพื้นที่ใกล้เสร็จแล้วครับพรุ่งนี้ก็ ลูกค้าเข้าใช้บริการได้ปกตินะครับสำหรับฝั่งนี้ตอนนี้กำลังติดป้าย ส่วนพื้นนั้นเสร็จแล้วนะครับ เงาวิ่งเลยนะครับเงาวิ่งเลย ครับสนใจงานติดตั้งดีๆนะครับงานติดตั้งคุณภาพสูง สำนักนี้นะครับไม่มีหลอกลวงแน่นอนนะครับ ไว้ใจได้นะครับ กับร้านติดตั้งเครื่องเสียงในโซน ภาคตะวันออกนะครับสำนักนี้ไม่มีจกตา ของจริงของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นักเล่นเครื่องเสียงศึกษากันดีๆนะครับอย่า ศึกษากันแค่ผิวเผินนะครับ อย่าศึกษาแค่ผิวเผิน นะครับอย่าดูกันแค่ถ้วยรางวัล อย่าดูกันแค่หน้าตางานแค่ผิวเผินมีโอกาสลองมาสัมผัสเสียงจริงได้ที่ร้าน นะครับมาสัมผัสมาตรฐานจริงๆก็ได้ที่ร้านนะครับว่ามาตรฐานงานติดตั้งเป็นแบบไหน นะครับความพร้อมในการทำงานมาตรฐานนั้น นะครับ ลองเข้ามารับชมกันได้นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดี